ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random กันนะในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณและเขาคนนี้จะเป็นคนรักที่ดีให้คุณด้วยนะครับไม่ธรรมดาหัวข้อวันนี้นะ มาดูกันนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเสี่ยงทายวันนี้นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ไพ่2สำรับนี้จะใช้เปิดร่วมกันเพื่อส่งเสริมกำลังพลังงานซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดในการทำ double check พลังงานทวีคูณประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนะ มาเริ่มกันเลย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดไพ่ให้กันวันนี้ ถ้าไพ่ดีว่าดี ถ้าไม่ดีจะมีคำแนะนำให้นะ ประมาณนี้เช่นเคยนะครับทำใจสบายๆนะครับ นึกถึงพระคุณบิดามารดา พระคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ใครกำลังจะนำความโชคดีมาให้คุณ และเขาคนนี้จะเป็นคนรักที่ดีอีกด้วยนะครับ โอ้โห9เหรียญ Nine of Pentacles ใบแรกก็อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยแล้วไพ่มหาเศรษฐีรับไว้เลยนะครับ พลังงานดีๆใบแรกออกมา 9 เหรียญไม่ธรรมดาเอาความหมายตรงตัวตามตำราสากล 9 เหรียญคือการเงินที่ดีมาก ดีระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยการเงินเหลือเฟือ ใบนี้ออกมาไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยปุบปับฉับพลันกระทันหัน แต่ก็ไม่แน่นะสำหรับบางท่านที่ดวงดีมากๆ เอาเป็นว่าใบนี้คือฐานะคุณจะดีขึ้นนะถ้าเคยลำบากฐานะจะดีขึ้น ถ้าสบายอยู่แล้วก็จะสบายยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ หรือถ้ามองในมุมของด้านอื่นๆ ความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาก็ได้เช่นกันรับไว้นะครับ ใบแรกก็ดีงามมากๆแล้ว ไปกันต่อนะ โอ้โห 6ไม้เท้า Six of Wands นะครับไม่ธรรมดาใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะไพ่ของการประสบความสำเร็จ Victory ออกมาแล้วรับไว้เลยนะครับ รับไว้ด่วนๆเลย และขออนุญาตแนะนำว่าอยากให้คุณดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่กดข้าม เพราะว่าไพ่ดีๆมีโอกาสออกมาได้ทุกเมื่อต้นคลิปกลางคลิปหรือแม้แต่ท้ายคลิปนะครับ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจพลาดสิ่งดีๆนะเอารับไว้เลยความสำเร็จชัยชนะ6ไม้เท้ามาแล้วโอ้โห9เหรียญ6ไม้เท้าไม่ธรรมดารวยเฮงปังกันแน่นอน จะช้าจะเร็วแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านนะครับ โอเคไปกันต่อโหชื่นใจ2ใบแรกก็ชื่นใจแล้ววันนี้ โอ้โห กราบสาธุ รับไว้เลย The Hierophant ไพ่พระออกมา ยืนยันการันตีว่า2ใบแรกจะเป็นจริงอย่างแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากในด้านความเชื่อและตามความหมายตามตำราสากล The Hierophant ไพ่พระไพ่พระสังฆราช เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาการันตี confirm ว่าชีวิตคุณอยู่ในช่วงดี คิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับอุปสรรคจะน้อยลงใช้คำว่าน้อยลงนะครับเพราะว่าอุปสรรคของคนเราย่อมมีอยู่บ้างประปรายไม่สามารถหายไปได้หมดคนเรานั้นต้องมีสิ่งที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปในชีวิตเป็นเรื่องปกติจะให้สบาย 100% ก็คงยากหรือจะลำบาก 100% ก็คงไม่ใช่ The Hierophant การันตีว่าอุปสรรคของคุณจะเบาบางลงต่อให้มีอุปสรรคใดๆโผล่ออกมาทีหลังมันก็จะทำอะไรคุณมากไม่ได้ประมาณนี้รับไว้เลยนะครับความโชคดีมากๆแล้วถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้ยังเป็นไพ่แต่งงานด้วยนะถ้าใครมีคู่มีแฟนคบหาดูใจกันมานานมีโอกาสแต่งงานและถ้าคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่ดีเจอคนดีๆเข้ามา support เกื้อหนุนกัน รับไว้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรสิ่งดีๆให้คุณคนดีๆให้คุณนะครับพลังงานออกมาตามนี้ทำนายตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะไปกันต่อนะครับใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณและเขาจะเป็นคนรักที่ดีอีกด้วยอ้าว โอ้โห The Devil คุณจะเจอคนเจ้าเสน่ห์หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนเจ้าเสน่ห์ด้วยเช่นกันมีโอกาสที่คนเจ้าเสน่ห์สองคนจะมาเจอกันตกหลุมรักกันแล้วก็เรียกว่าคบหาดูใจกันส่งเสริมนำความโชคดีมาให้กันและกันเขาเป็นโชคดีของคุณคุณก็เป็นโชคดีของเขาแบบนี้ไม่มีใครขาดนะครับเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมมาแล้วมาเจอกันนะครับในบางกรณีคนที่ขาดแคลนสองคนมาเจอกันอาจจะทำให้ชีวิตลำบากยิ่งขึ้นแต่เคสของคุณไม่ใช่เคสของคุณจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในระดับดีพอๆกันเข้ามาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้ดียิ่งขึ้นแบบนี้นะและยังทายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าใบนี้คุณจะมีความสุขทางโลกที่สุดยอดเต็มเปี่ยม เป็นอะไรไปคิดเอาเองความสุขทางโลกนะครับแก้วแหวนเงินทองอาหารการกินแม้แต่ภาษากายบางอย่างของ Devil รู้ๆกันอยู่นะครับประมาณนี้อิ่มหนำสำราญทางโลกแน่นอนแล้วไม่ธรรมดาอย่าลืมว่าเมื่อกี้มี Hierophant คุณจะมีความสุขทั้งทางโลกทางธรรม Hierophant ไพ่พระออกมาคู่กับ Devil นะครับคุณจะมีความสุขอิ่มหนำสำราญดีทั้งทางโลกและทางธรรมรับไว้เลย ไปกันต่อนะครับพลังงานวันนี้ไม่ธรรมดาเลยแค่4ใบแรกก็ดีงามมากๆมาดูใบถัดไปกันสิขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณเขาจะเป็นคนรักที่ดีได้ด้วย โอ้โห หกเหรียญ Six of Pentacles คนคนนี้ใจบุญใจดีมีเมตตา ซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นคนที่คล้ายๆคุณเนี่ยแหละ คุณเองก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ใดๆก็แล้วแต่ชอบการทำบุญสุนทานเป็นชีวิตจิตใจ บางท่านรักการปฏิบัติธรรมด้วยแบบนี้ และคุณจะมีโอกาสเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับหมายความว่าคุณจะเจอคนใจดีมีศีลเสมอกันนะครับ เขาจะเข้ามาเป็นผู้ให้ความโชคดีกับคุณ คุณก็จะให้ความโชคดีกับเขาถ้อยทีถ้อยอาศัยต่างคนต่างเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับประมาณนี้ มีความสุขความเจริญไปด้วยกัน เรียกว่าเป็นคู่ศีลเสมอกันที่จะพากันไปในเรื่องของบุญกุศล ชวนกันไปทำบุญชวนกันไปทำสิ่งดีๆอะไรแบบนี้ชัดเจนมาก คุณได้เจอคนศีลเสมอกันแน่ๆแหมวันนี้สุดยอด ทั้งทางโลกทางธรรม อิ่มบุญอีกต่างหากไม่ธรรมดานะครับ ความโชคดีกำลังมาแล้ว ใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณ และเขาจะเป็นคนรักที่ดีได้ด้วย โอ้ โห Judgment Judgment นะครับใบนี้พรจากฟ้าคำพิพากษาใด ๆ เรียกว่าเป็นไพ่ที่ต้องทำนายตรงไปตรงมาว่า ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณได้รับผลตอบแทนดีๆ แน่นอน แต่มีคำเตือนเล็กน้อยว่าถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดมา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่คุณก็ต้องรับผลของการกระทำก่อนนะครับนะ เราทำนายตรงๆตามหน้าไพ่ Judgment นี่เป็นไพ่ที่เอาเป็นว่าดีก็ดีก็คือ ถ้าทำดีมาโดยตลอดจะได้ดี แต่ถ้าทำผิดพลาดทำไม่ดีไว้ก็ต้องรับผลนั้นเช่นกัน ขอให้เชื่อมั่นนะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าพลังงานนี้จะเป็นไปในทางที่ดี เนื่องจากไพ่แวดล้อมเป็นไพ่ที่ดีล้วนๆณวันนี้ประมาณนี้ ผมยังฟันธงให้ว่า Judgment นี้ออกมาสื่อความหมายที่ดีว่าคุณจะประสบความสำเร็จดังหวังรับไว้นะ โอเค ไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยนะ แม้แต่Devil ก็เป็นไพ่ไม่ดีมิร้าย เป็นเสน่ห์ทางโลก ความอิ่มหนำสำราญทางโลก มีHierophant ประกบจะมีทางธรรมอยู่ด้วย balance ทางโลกทางธรรมชีวิตดีๆ สบายใจได้เลย ไม่สุดโต่งรักษาสมดุลได้ดีมาก โอ้โห ยังคงดีอยู่ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณไม่ว่าจะเด็กกว่าโดยอายุ หรือว่าเด็กกว่าโดยความคิดอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสได้กินเด็กไม่ธรรมดา แล้วเด็กจะนำโชคดีมาให้ด้วย เด็กในที่นี้ไม่ใช่เด็กเล็กนะครับ ต้องเข้าใจว่าหมายถึงคนที่อ่อนกว่า แต่อย่างน้อยก็คือบรรลุนิติภาวะแล้วอยู่ในวัยผู้ใหญ่ แต่อาจจะเด็กกว่าคุณยกตัวอย่างเช่น คุณอายุ 40 คุณอาจได้เจอเด็ก 30 หรือคุณอายุ 50 60 ได้เจอเด็กวัย 40 แบบนี้ ใครอ่อนกว่าคุณนับเป็นเด็กหมดนะ ไม่ใช่เด็กเล็กต่ำกว่า 20 ไม่เอานะอย่างนั้นนะเออนะ ประมาณนี้ คนคนนี้เป็นคนที่อ่อนวัยกว่าอย่างแน่นอน หรืออย่างน้อยถ้าอายุไล่เลี่ยกัน เขาจะมีความสดใสร่าเริงเหมือนเด็กๆ เขาจะนำโชคดีมาให้คุณชัดเจน เด็กถือเหรียญมาแน่นอน โชคอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ทำให้คุณชื่นใจได้แน่นอน เออ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวมาดูใบถัดไป โชคอาจจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะ บางทีต่างคนต่างมีมาประมาณหนึ่งพอมาเจอกันเอ้าดวงสมพงษ์ส่งเสริมกันรวยมากขึ้นไปอีกแบบนี้เป็นไปได้ ขอให้ใบต่อมาออกมาอย่างแม่นยำโอ้โหไม่ทันขาดคำ ดวงจะดีขึ้นโชคจะใหญ่ขึ้น The World มาแล้ว อภิมหารวย ใบนี้ตามตำราสากลเขานิยามไว้สั้นๆว่า complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์สมหวังใดๆก็แล้วแต่ความหมายที่ 1 คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตรับไว้เลย ความหมายที่ 2 คนที่เข้ามานี่มีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา หรือมีความแตกต่างใด ๆ กันก็แล้วแต่มีโอกาสที่ต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ไม่ยากถึง The World จะเป็นความแตกต่าง แต่ก็จะเป็นความแตกต่างที่ลงตัว จะนำพาชีวิตอันอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์มาให้โอเครับไว้เลยนะไปกันต่อครับผม พลังงานดีมากวันนี้ยังไม่มีไพ่เสีย 8 ใบแล้วดีล้วนอ้าวทำนายกันไปตามหน้าไพ่สดๆเลยนะครับ สบายใจได้ พูดไม่ทันขาดคำมันดีอ่ะ มันดีก็ต้องทำนายว่าดี The Star ออกมาความหมายแรกคือถ้ามีปัญหาใดๆอยู่จะได้รับการเยียวยาแก้ไข อุปสรรคใดๆจะทยอยพ้นไปลดน้อยลงหรือหายไปจนสิ้นนะครับเรียกว่าอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ปัญหาใดที่มีอยู่จะถูกแก้ไขเยียวยาและความหมายที่2ตรงตัวตามตำราคือชื่อเสียงเงินทองลาภยศความเป็นที่รู้จักการถูกยกย่องได้รับการเรียกว่าสรรเสริญนะครับคุณจะมีสิ่งดีๆในตัวเองไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสามารถหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ผู้คนจะให้การยอมรับและในยุคสมัยปัจจุบันที่การมีสื่อในมืออยู่นะครับเราแทบทุกคนสามารถมีชื่อเสียงได้อย่างไม่ยากนะครับแทบทุกคนมีสื่อในมือใช้สื่อให้เป็นประโยชน์สื่อสารอย่างสร้างสรรค์โพสต์สิ่งดีๆนำเสนอสิ่งดีๆมีความสามารถอะไรแสดงออกไปให้โลกเห็นนะบางท่านถ้าจังหวะดีๆมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนได้เลยนะครับและแน่นอนว่าพอมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในทางที่ดีเดี๋ยวเงินทองความสำเร็จมาเองเอารับไว้อีกรับไว้เลยมา เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วไปกันต่อไพ่ยังคงดีล้วนเอา9ใบแล้วยังดีล้วนๆอยู่เลย เราทำนายกันตามตรง โอ้โหวันนี้ The High Priestess นักบวชหญิงนะครับใบนี้โอ้โหเป็นไพ่แห่งเจ้าเสน่ห์ความลึกลับน่าค้นหาเสน่ห์สารพัดมีทั้ง Devil Hierophant และ High Priestess วันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆโดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่กันแล้วแต่นะครับถ้าคุณยังไม่รู้ตัวขอให้รู้ตัวไว้เลยคุณมีเสน่ห์เสน่ห์นี่ไม่ได้แปลว่าความหล่อความสวยภายนอกอย่างเดียวยังหมายถึงกิริยาท่าทางมารยาททั้งหลายคำพูดคำจาเสียงหัวเราะแม้แต่การนั่งเฉยๆบุคลิกภาพของคุณเป็นเสน่ห์ทั้งนั้นส่งเสริมกับ The Star เมื่อกี้โอ้โหชื่อเสียงมาแน่นอนมากน้อยแล้วแต่สิ่งที่คุณทำอยู่นะครับนะมากน้อยแล้วแต่วาสนาและสิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าคุณมีใจมาทางนี้อยากมีชื่อเสียงอยากเป็นที่รู้จักคุณจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีเสน่ห์ของคุณใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลยนะครับ เวลามีเสน่ห์เนี่ยดึงดูดผู้คนเข้ามาเดี๋ยวงานการก็สำเร็จพองานการสำเร็จก็ดึงดูดคนดีๆเข้ามาโอ้โห ดีกว่านี้นะเวลานี้แทบจะไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเคไปกันต่อ โอ้โหก็ยังดีอ่ะอัศวินไม้เท้า Knight of Wands การงานสำเร็จอย่างแรกเลยที่เห็นจากใบนี้การงานสำเร็จนะครับมีเป้าหมายใดๆลงมือทำได้เลยมีโอกาสสำเร็จสูงมากได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีอีกความหมายหนึ่งคือเพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีคนแวดล้อมส่วนใหญ่ดีย้ำว่าส่วนใหญ่เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจหรือทุกคนจะดีกับเราก็อาจจะยากสักหน่อยเอาว่าคนส่วนใหญ่ดีกับคุณกันแล้วกันหรืออีกความหมายหนึ่งคุณจะได้รับโชคดีจากเพื่อนร่วมงานก็ได้บางทีคนดีๆคนที่จะนำความโชคดีมาให้คุณตามหัวข้อนี้นะและที่จะมาเป็นคนรักที่ดีได้ด้วยมีโอกาสมาจากแวดวงการงานนะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นเพื่อนของเพื่อนแบบนี้อ้าวรับไว้เลยไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้11ใบแล้วยังเป็นไพ่ดีล้วนๆยังไม่ปรากฏไพ่อุปสรรคใดๆดวงคุณดีมากนะวันนี้ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาดูคลิปนี้นะครับไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูนะ แล้วก็ โอเค โอ้รวยกว่านี้จะมีอีกไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย10เหรียญ Ten of Pentacles ใบแรกของวันนี้คือ9เหรียญ แล้วมี10เหรียญออกมาด้วยโอ้โห แล้วใบแวดล้อมอื่นที่ดีแสนดี6ไม้เท้า Hierophant Devil 6เหรียญ The World The Star สารพัดจะดีมันดีจริงๆก็ต้องทำนายดี9เหรียญ10เหรียญและไพ่แวดล้อมแสนดีความเป็นมหาเศรษฐีมาเยือนคุณแล้วนะ มีใครบางคนที่จะนำความโชคดีมาให้คุณรวมถึงคุณสามารถโชคดีได้ด้วยตัวคุณเองด้วยช่วงเวลานี้จังหวะนี้ดวงคุณดีอยู่แล้วบวกกับการเจอคนดีๆนำความโชคดีมาให้โอ้โห ดีแน่นอน ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่ากันตามหน้าไพ่ นะครับ10เหรียญมาขนาดนี้ไม่เฉพาะการเงินนะ10เหรียญนี่เป็นไพ่มหาเศรษฐีนะนอกจากความเป็นมหาเศรษฐีถ้าตีความด้านความสัมพันธ์แปลว่าสมหวังในความรักได้ด้วยอันนี้เราก็ทำนายไปตามตำราสากลนะครับ12ใบแล้วพลังงานดีล้วนวันนี้ไม่ธรรมดานะครับมารับความโชคดีไปด้วยกันนะผมขอรับด้วยคน โอ้โหยังดีงามดีมากด้วย The Magician ไพ่นี้นักมายากลเป็นไพ่หมอดูหรือไพ่ครูบาอาจารย์หรือหมายรวมถึงปาฏิหาริย์ทุกสิ่งทุกอย่างดวงที่ดีไพ่ที่ดีที่เปิดมาทั้งหมด ยืนยันด้วย Magician ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงราวปาฏิหาริย์บางท่านเหนื่อยล้าบางท่านท้อแท้ขอให้มีกำลังใจฮึบสู้ว่าสิ่งใดๆดีๆในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นได้ถ้าคุณคิดดีทำดีนะครับตั้งใจดีไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่คิดร้ายใครคุณจะโชคดี เราดูดวงกันเราอยากให้ดูดวงแบบสร้างสรรค์ไม่งมงายดวงก็ส่วนดวงส่วนหนึ่งนะอดีตที่เกิดขึ้นแก้ไขไม่ได้แต่เราวางแผนอนาคตได้จากการดูดวงนะครับนะไพ่ที่ออกมาดีเปิดกันสดๆนี้ไม่มีการอวยกันบ่งบอกชัดเจนว่าช่วงนี้คุณดวงดีขึ้นแล้วที่เหลือที่คุณต้องไปสานต่อคือคิดดีทำดีพูดดีและปฏิบัติดีด้วยตนเองนะถ้าดวงดีแล้วนั่งเฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับต้องทำลงมือทำด้วยนะประมาณนี้ไปกันต่อ ชื่นใจวันนี้13ใบแล้วยังดีล้วนอยู่เลยอ่ะ สบายใจมากๆเลยผมในฐานะผู้เปิดไพ่ผมก็ยินดีกับคุณด้วยแล้วก็น้อมรับพลังงานนี้ไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันนะครับ เรามีบุญร่วมกันมาแน่นอนไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ดูคลิปนี้ ดูให้จบอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ โอ้โหก็ยังคงดี ชา The Chariot ไพ่ใบนี้ตัวแทนของคนราศีกรกฎเด่นออกมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเขาก็แล้วแต่พลังงานสลับฝั่งกันได้และยังหมายถึงการเดินทางความโชคดีจากการเดินทางนะครับอย่างแรกนะคุณเดินทางแล้วดี มีความสุข ปลอดภัยมีความสนุกสนานตลอดการเดินทางและการเดินทางมีโอกาสนำโชคดีมาให้หรือความหมายที่2ใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณนำความโชคดีมาให้ตามหัวข้อนี้เป๊ะแล้วไม่ใช่แค่นำมาเฉพาะความโชคดีคนคนนี้จะเป็นคนรักที่ดีให้คุณได้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาคนโสดมีโอกาสได้แฟนคนที่ลุ้นความรักใหม่อยู่มีโอกาสเจอคนที่คู่ควรแต่คนที่มีคู่แล้วอย่าหวั่นไหวนะครับถ้ามีใครมาจีบเพิ่มรักคู่ของคุณให้มากๆคู่ของคุณเหมาะสมแล้วนะครับถ้ามีคนมาจีบเพิ่มคนมีคู่อย่าหวั่นไหวนะปล่อยให้คนโสดเขาลันลากันไป คนโสดเต็มที่กับชีวิตได้นะครับเดินทางท่องเที่ยวทำงานได้หมดโชคดีมาแน่นอน มีคนทางไกลมาหาด้วยอ่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็เด่น คนขับยานพาหนะต่างๆขับรถขับเรือขับเครื่องบินสจ๊วตแอร์โฮสเตสเซลล์นักบรรยายวิทยากรที่ต้องเดินทางเป็นประจำแบบนี้โดดเด่นมากเช่นกันนะครับแล้วก็ ไปกันต่อนะครับโอเค ก็ยังดีมากอยู่วันนี้เฮ้ยพลังงานวันนี้สุดยอดเดี๋ยวต้องไปทำบุญเพิ่มและกราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมละ Wheel of Fortune น่ะโชคดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วเอาจริงใบนี้ถ้าใบเดียวเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งโชคขาขึ้นและขาลงวงล้อโชคชะตาที่หมุนเวียนไปเรื่อยแต่ว่าบริบทดีขนาดนี้ไพ่แวดล้อมดีล้วน 14 ใบแล้วยังไม่ปรากฏไพ่อุปสรรคใดๆ Wheel of Fortune การันตีว่าคุณอยู่ในช่วงดวงดีดวงขาขึ้นรีบตักตวงเลยนะตักตวงนี่คือในทางที่ดีนะตักตวงคิดดีทำดีพูดดีเอาสิ่งดีๆเข้าตัวทำตัวเองให้เจริญก้าวหน้าแบบนี้แล้วพอเรามีความพร้อมมีความสุขความสบายเราก็ไปช่วยคนอื่นต่อได้แบบนี้นะครับประมาณนี้นะโอ้โหไม่ธรรมดาวันนี้15ใบแรกดีล้วนไม่บ่อยนะครับนะ ไม่บ่อยเพราะบางครั้งหรือบางกรณีมันต้องมีอุปสรรคใดๆแทรกออกมาบ้างวันนี้ไม่มีอุปสรรคใดๆแทรกเลยโอ้โห รับความโชคดีนี้ไปด้วยกัน ไม่มีอุปสรรคใดๆจริงๆใบที่16 1ถ้วย Ace of Cups ความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆกัลยาณมิตรความสัมพันธ์ใหม่แม้แต่ความรักครั้งใหม่รับไว้เลยนะครับผมรับด้วยอ้าวคนดีๆกำลังมาแล้วนะโชคดีไปด้วยกัน ใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณ คนรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาจะนำความโชคดีมาให้คุณหนึ่งถ้วยนี้บอกเลยว่าไม่น่าจะเป็นคนเก่านะครับ ตราบใดถ้าไม่มีไพ่คนเก่าเพื่อนเก่าออกมานะ ถ้ายึดใบนี้เป็นหลักนะ มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแน่นอน แต่อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีเพื่อนร่วมกันอยู่ในสังคมเดียวกัน มีหัวนอนปลายเท้าจับต้องได้นะครับ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ทักมาจีบทักมาคุยระวังโดนหลอกนะ อันนี้ต้องเตือนตรงๆนะ แต่หนึ่งถ้วยมายากที่จะมีใครมาคิดร้าย มาดีแน่นอนหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากอีกใบหนึ่งของเรื่องความสัมพันธ์นะครับ มิตรใหม่ที่ดีเข้ามาแน่นอนพร้อมความโชคดี โอเค ขออีกสักใบนะ เดี๋ยวจะ move ไปสำรับ2แล้วนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห วันนี้มือดีจริงๆผมมา ราชาถ้วย King of Cups ยินดีด้วย เมื่อกี้มีหนึ่งถ้วย บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ใหม่ที่แสนดี ตัวตนของเขาออกมาแล้ว ราชาถ้วย คนธาตุน้ำก็ได้ มีนกรกฎพิจิก หรือจะเป็นธาตุอื่นราศีอื่นก็ได้เช่นกัน เรื่องธาตุเรื่องราศีดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่ต้องล็อกสเปค แต่ความราชาถ้วยมากับหนึ่งถ้วยบ่งบอกเลยว่าเขาหรือเธอที่เข้ามาจะเป็นคนอบอุ่นใจดีมีเมตตาฐานะเพียบพร้อมมาส่งเสริมให้คุณมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นขึ้นไปอ้าวรับไว้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาต่อสำรับที่2กันเลยนะครับ มาทำการ double พลังงานกัน double check กันดูซิว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ขยายความสิ่งใดๆเพิ่มเติม และจะได้ไพ่ใดๆดีๆเป็นโชคดีทวีคูณหรือไม่ จะมีความโชคดีทวีคูณใดๆหรือไม่ขอให้ไพ่สำรับที่2ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหมาแล้ว6ไม้เท้า Six of Wands ใบที่2คุณครับโชคดีทวีคูณความสำเร็จ2เท่าวันนี้อย่าลืมนะครับวันนี้เราได้6ไม้เท้าจากสำรับแรกไปแล้ว1ใบ Six of Wands ไพ่ Victory ความสำเร็จไปแล้ว1ใบสำรับที่2ยังคงออก6ไม้เท้ามาอีกใบความสำเร็จ2เท่าทวีคูณชัยชนะ2เท่าทวีคูณรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคน เรามาโชคดีไปด้วยกันนะโอเคตามหน้าไพ่ดีก็ว่าดีรับไว้เลยโชคดีความสำเร็จ2เท่า6ไม้เท้า2ใบรับไว้เลยนะครับโอเคไปกันต่อสุดยอด ดีมากวันนี้โอ้โห ดวงขึ้นกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมดวงขึ้นแล้วนะครับขอให้สบายใจนะต่อให้คุณยังรู้สึกลำบากอยู่วันนี้ขอให้มั่นใจเลยว่าคุณจะผ่านไปได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่อย่าลืมไพ่พระไพ่ Magician ราวปาฏิหาริย์คำนี้จำให้มั่นใจนะครับโชคดีราวปาฏิหาริย์กำลังมาจากใครบางคน โอ้โห ราชินีดาบ ใบนี้เป็นเรื่องของการมีอำนาจวาสนาการเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี back up support ให้นะครับ หรือถ้าตีความเป็นตัวคุณแปลว่าตัวคุณจะมีการเติบโตขึ้นมีอำนาจวาสนาด้วยตัวเองก็ได้ หรือทำนายว่าผู้มีอำนาจจะเข้ามา support คุณก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทางใดถือว่าดีทั้งนั้นนะครับนะ ตราบใดที่คุณยังทำสิ่งถูกต้องนะครับ อยู่ในความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมชีวิตคุณดีแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นนะครับ โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Page of Wands เอ๊วันนี้เมื่อกี้มีเด็กเหรียญนะเดี๋ยวนะ แล้วมีเด็กไม้เท้าออกมาอีก หรือจะมี 2 พลังงาน หรือเป็นคน 2 บุคลิกในคนเดียวกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาขยายความกันต่อนะครับ ดูซิว่าจะมีโชคดีใด ๆ เกิดขึ้นนะ ใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณเขาจะเป็นคนรักที่ดีได้ด้วย โอ้โห สุดยอด Double Check Double พลังงานทวีคูณ Judgment ใบที่ 2 ออกมาแล้ว วันนี้มี Judgment 2 ใบนะ Judgment 2 ใบ เมื่อกี้วางไว้ไหนแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งJudgment Judgment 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 นี่ 2 ใบ เห็น Judgment 2 ใบ พรจากฟากฟ้าความโชคดีทวีคูณ 2 ใบรับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้ว โอเค ไปกันต่อกำลังใจมาเพียบ ผมในฐานะคนเปิดไพ่ก็ยินดีด้วยจริง ๆ จากใจนะครับ หน้าไพ่ออกมาดีดวงคุณดี ผมก็ชื่นใจยินดีไปด้วยนะ เรามาโชคดีไปด้วยกันนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ The Sun ปรากฏแล้ววันนี้ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ The Sun นี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีทาโร่สากล ตามตำราว่าไว้ง่ายๆได้ใจความเลยว่าสำเร็จ คิดอ่านการได้สำเร็จแน่นอน ชีวิตจะมีความอบอุ่นสุขสบายประสบความสำเร็จเหมือนแสงสว่างส่องนำทางใดๆก็แล้วแต่จะตีความกันไป ความเป็นพระอาทิตย์แสงสว่างส่องนำทางรวมถึงความอบอุ่นในชีวิตและจิตใจแบบนี้ คาดหวังสิ่งใดสมประสงค์สาธุรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนอ่ะโชคดีไปด้วยกัน The Sun ไม่ได้ออกง่ายๆ ไม่ได้ออกบ่อยๆให้ดีแล้วว่าดีจริง ๆ โอเคไปกันต่อสุดยอด ไม่ต้องเปิดเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ใกล้จะสรุปได้แล้ว คุณจะได้เจอคนดี คนอบอุ่น คนมีเมตตาฐานะดี โปรไฟล์ดี พอๆกับคุณหรือฐานะดีกว่าคุณด้วยซ้ำเข้ามา support นำโชคดีมาให้ และเขาหรือเธอจะเป็นคนรักที่ดีให้คุณได้ด้วยโอ้โหหนึ่งไม้เท้า ไม่ใช่แค่โชคดี จะนำพาเรียกว่าชีวิตโดยรวมในภาพรวมการงานก็โดดเด่นนะครับ การงานโดดเด่นมีโอกาสที่คุณกับเขาจะผนึกกำลังร่วมมือกันสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่าง เติบโตไปด้วยกันในสายงาน มีโอกาสร่วมทำธุรกิจด้วยกันทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ด้วยน้ำใสใจจริง มีใจมาให้กันก่อน แล้วก็ทำสิ่งดีๆร่วมกันเจริญเติบโตไปด้วยกัน เอ้า ขออีกสักใบสรุปสิครับวันนี้ ขออีกสักใบนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำวันนี้ไม่มีไพ่เสียเลย นานๆจะเกิดขึ้นทีเป็นนิมิตหมายอันดีมาก โอ้โห โอ้โห ดังๆเลย ชัยโยได้เลยนะ1ถ้วย Ace of Cups ใบที่ 2 ออกมา วันนี้ได้ Ace of Cups 2 ใบ สรุปได้ละตรงตามหัวข้อเป๊ะ ใครกำลังนำความโชคดีมาให้คุณ คุณจะได้เจอมิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ แฟนใหม่คนรักใหม่ที่นำความโชคดีมาให้คุณอ้าว ประมาณนี้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ 1ถ้วย 2 ใบ double check double พลังงานโชคดี 2 เท่าความสัมพันธ์ดีๆที่จะเข้ามารับไว้เลยนะครับ เอ้าผมรับด้วยมาโอเค ยินดีด้วยนะ คลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะมาแถมเปิดแถมเพิ่มให้อีก1ใบว่าวันนี้ไพ่ใบส่งท้ายจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับวันนี้พรุ่งนี้ชีวิตที่จะดำเนินต่อไปของคุณวันนี้พรุ่งนี้ควรจะทำอะไรอย่างไร ขอให้ไพ่แนะนำออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห3ถ้วย ยินดีล่วงหน้าสบายใจได้ วันนี้เป็นวันดีงามไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆไพ่ดีล้วนไม่มีไพ่อุปสรรคเลยและใบสรุปยังคงได้3ถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีชีวิตของคุณนับจากนี้เป็นต้นไปที่ได้ดูคลิปนี้นะครับวันนี้พรุ่งนี้และลำดับถัดๆไปคุณจะมีความสุขความเจริญเข้ามาอย่างแน่นอนย้ำว่าอย่างมงายอย่าปักใจอยู่แต่เรื่องดวงอย่างเดียวดวงดีแล้วอย่าลืมทำความดีคิดดีพูดดีตั้งใจจริงขยันซื่อสัตย์อดทนอยู่ในความถูกต้องแล้วดวงดีจะส่งเสริมให้คุณมีทางสะดวกเติบโตโชคดีได้ดังหวังนะครับโอเคยินดีด้วยครับขอบคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ